เอาไปต่อที่เรื่องของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลหน่อยนะคะก็
ครับ
มีข่าวมาอีกแล้วนะว่าลิเวอร์พูลเองก็เตรียมที่จะพิจารณาปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีมนะถ้าได้มูลค่าอยู่ที่100 ล้านขึ้นไป
อืม
ซึ่งถามว่าฝั่งของซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็สนใจแหละ โดยโมซาลาห์ ซองฮึงมินเดอบรอยชื่อพวกนี้อยู่ใน list ของเขาหมด แล้วก็ถามว่าพร้อมทุ่มไหมก็พร้อมทุ่มด้วย และอนาคตของโมซาลาห์ตอนแรกเนี่ยตอนที่เยอร์เกนคล็อปยังไม่ประกาศวางมือเนี่ยมันก็ยังดูว่าเอ้ยน่าจะไปกันต่อ โอกาสไปกันต่อสูงพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้บอกเลยทิศทางไม่แน่นอนนะคะ
คนละเรื่องเลย
เพราะว่า นักเตะก็รู้ว่าคล็อปจะวางมือพร้อมๆ กับตอนที่เรารู้ ก็คือตอนที่ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่เราเคยเล่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้คือโมเนี่ยด้วยอายุเนี่ยก็อยู่ใน
ครับ
curve ที่ถึงแม้ร่างกายเขายังยอดเยี่ยมยังยิงประตูได้ แต่เอาความเป็นจริงมานั่งวิเคราะห์กัน 32 ใช่ไหมมันก็เป็นช่วงที่ถ้าเป็นนักฟุตบอลเนี่ย ใน curve มันก็เตรียมอยู่จุดสูงสุดและจากนี้มันอาจจะลงละ ก็
ใช่
ถ้าได้100 ล้านขึ้นไป อันนี้สื่อเขารายงานนะว่าอาจจะมีการพิจารณาว่าก็เขาขายก็ได้นะ
อืม
อ่ะอยากขายไม่อยากขาย มาส่งมาค่ะอยากรู้
ครับ
ว่าขายไหมโมซาลาห์ถ้าได้เกิน100 ล้าน
อ่ะแล้วในนาทีนี้พี่ดินายังมองว่า ควรขายไหมคุณผมเห็นคุณมีเปลี่ยนใจไปรอบนึง
คือจริงๆไม่อยากให้ขาย แต่ถ้าสมมุติว่าต้องต่อสัญญาใหม่แล้วหูมูลค่าต้องเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊หรือเราอาจจะต้องถ่ายเลือดเปลี่ยนแบบ
อืม
เปลี่ยนคืออยากให้อยู่จนหมดสัญญา เห็นด้วยกับพี่ตัก
ครับ
กับตักกี้ว่าอยากให้อยู่พอดีมี
อืม
live chat เข้ามาบอกว่าอยากให้อยู่จนหมดสัญญาดีกว่ามั้งอยากให้อยู่จนหมดสัญญาแล้วค่อยไป
ครับ ครับ
แต่ก็ถ้ามองในมูลค่านึกออกปะโอ้โหระดับโมซาลาห์ถ้าขายได้100 ล้านอย่างเงี้ย
อืม
ก็ลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องคิดเพราะตอนนี้ในกระบวนการระดับสูงเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นข่าวเรื่องของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่เขาจะเตรียมกลับไปทาบทามอีกรอบไมเคิลเอ็ดเวิร์ดคือผอ.กีฬาผู้อำนวยการกีฬาคนเก่าที่โหทำพวกซื้อขายนักเตะดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ออกไป
เอาไปซื้อตัวอื่นได้ อืม
ลิเวอร์พูลไปติดต่อมาอีกรอบแต่ไม่เอาปฏิเสธแต่เราเชื่อว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ลิเวอร์พูลตอนแรก say no
อืม
คือเขาอยากได้อำนาจเบ็ดเสร็จคือไม่ใช่ผอ.กีฬาละต้องเป็นประธานบริหารอะไรบางอย่างที่
ครับ อืม
ได้อำนาจเบ็ดเสร็จในการดูเรื่องของการจัดการซื้อขายนักเตะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ เราก็ไม่รู้แล้วนะว่าโมซาลาห์เป็นยังไงแต่เราเชื่อว่าเทรนต์ต่อเชื่อว่าฟานไดค์น่าจะต่อ แต่โมอ่ะเอเจนต์เขาแบบ โหอับบาสเขาเดินมานี่คือถนนนี้เป็นเส้นอะ ไม่ต้องพูดแล้วกันนะว่าแปลว่าอะไร
งกเนี่ย
เขาเคี่ยว
อ๋อเขี้ยวเขี้ยวลักดินอ่ะ
คือไม่ได้งกแต่เคี่ยวทุกเม็ดรักษาผลประโยชน์สุดยอด
อ่า อ่า
แล้วมีปากมีเสียงไม่ใช่เอเจนต์ที่แบบอยู่เงียบๆประมาณนั้น
อ่า อ่า
นะคะอ่ะก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลิเวอร์พูลจะขายซาร่าจริงมีข่าวจาก
ครับ อืม
The Express นะคะอันนี้ก็เป็นแบบ tier แบบ
กลางกลาง
กลางๆอ่ะเขาก็บอกว่าไปเล็งทางด้านของ
เหมือนมิลเลอร์เอ็กเพเดียวมิลเลอร์หน่อย เอมบูโม
ใช่เอมบูโมของเบรนท์ฟอร์ด
ก็ สังเกตว่าลิเวอร์พูลที่มีข่าวซื้อนักบอลน่ะก็จะเป็นนักเตะเท้าซ้ายทั้งหมด
ใช่ใช่
ซาเน่เอมบูโมอะไรแบบเนี้ย
อ่า ซาเน่ก็มีข่าวว่าแบบอยากได้เป็นตัวแทนซาร่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ใช่
list ที่มันมีข่าวออกมา
โอ้แต่ตัวนี้นะถ้าเยอร์เกนคล็อปอยู่นะปั้นได้เลยนะ
แต่เนี่ยใครจะอยู่แทนไงก็เลยไม่รู้ใช่
เขาเก่งปั้นไง เพราะนี่โอ้โหเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดมากนะครับก็เอาง่ายๆว่าเบรนท์ฟอร์ดตอนขึ้นมาชุกยุคแรกครับถามว่าเก่งเพราะเอมบูโมกับไอวานโทนี่
อืม อืม
แล้วก็มีกองกลางช่วงนั้นอะที่มีอีเล็กเซนมีอ๋อไอเดนมาร์กเยอะๆอะ
ใช่ ใช่นะคะ
ตรงนี้โหเล่นบอลฉลาดมากเลยนะแต่พอไม่มีคล็อปไง
เราไม่รู้ไงว่าใครจะเข้ามาแทนใช่นะคะเอาส่วนมาดูรายได้ของน้องที่เพิ่งทำประตู2ประตูใน
<laughs> ใครจะมาปั้นล่ะ
FA Cup หน่อยค่ะเจแดน
ครับ
ดันส์นะคะหรือว่าเจแดนแดนส์ของหลายๆคนเนี่ยอายุ18ปีรู้ไหมได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่ครับ
สัปดาห์ละ 9,900 บาท
บาทด้วยเหรอ
บาทจ้ะก็คือ220ปอนด์ค่ะแต่ต้องบ้อกอย่างนี้ว่ามันเป็นปกติของน้องๆ
โอ
Academy
เงินเดือนน้อยกว่าโปรดิวเซอร์อีก
เป็นปกติของน้องๆ Academy ที่เขาจะคุมคือกฎของเด็ก Academy มันมีเยอะมากป๊อปห้ามมีรถหรูห้ามแบบทำตัวหรูหราอะไรคือเขาจะ control ไว้หมดเลยเพื่อไม่ให้เด็กๆเนี่ยเหลิงก่อนวัย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่า
อย่างเนี่ยน้องก็เลยมีเงินเดือนเขาก็จะถูกกดไว้ประมาณนี้ แต่ว่าพอได้เดบิวต์ในทีมชุดใหญ่อย่างถ้าเกิดเป็นอย่างแบบทางด้านของพวกสายแบบคอนเนอร์แบรดลีย์อย่างเงี้ยขึ้นมาละก็คือรับ 4,400 บาท4,400 ปอนด์ก็คือขึ้นมาเป็นแบบต่อสัปดาห์ก็คือหลักพันละ
อ่า
อย่างแบบเบนโดก 3,500 ปอนด์ ไบเซติดเนี่ยได้ 7,600 ปอนด์นะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทาง
ไอ้นี่มันหมื่นบาทเท่าไหร่เนี่ย
ทำไมนะ
3,000ไอ้300กว่าปอนด์นี่ไหมเหรอ
ใช่220
โคตรน้อยเลย <laughs> นี่มันเราเดินไปจับจ่ายใช้สอย
เนี่ยแล้วยิงประตู2ประตูให้ลิเวอร์พูลใน FA คัพอ่ะ
220ต่อวีค
ค่าแรงคือสัปดาห์ละ220ปอนด์
หูยนี่เดินไปห้างที่อังกฤษนี่แป๊บเดียวก็หมดแล้วมั้งเนี่ย ของโคตรแพงเลย
ใช่ไม่ได้200กินข้าวมื้อหนึ่งในร้านอาหารก็หมดแล้ว
โอ้โหนี่เงินเดือนก็ตีซะว่า
เออ
เดือนละ40,000
ใช่ประมาณนั้น
โอ้แอดมินปอเงินเดือนเยอะกว่าอีก
ว้าย
ใช่ไหมวันนี้มาไหมมาเนี่ยเพิ่งเจอ
เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวก็คือต้องปรับขึ้นนั่นแหละก็เอาง่ายๆเคเลเฮอร์ตอนขึ้นมาแรกๆก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักแบบประมาณนี้แล้วค่อยๆมาขึ้นเป็น20,000เป็นอะไรแบบขึ้นไปเรื่อยๆ อืม
แต่ว่าเราดูบอลไปนานๆเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นเลยนะคุณผู้ชมว่าเงินน่ะมันมีผลกับนักบอลมากนะเพราะว่าอย่าง
อืม
นักเตะหลายๆคนของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยอย่างอันโทนี่อะไรเงี้ยพอมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหได้ค่าเหนื่อยเยอะไง
อ่า
โชว์นาฬิกาเลยเอาแล้วโชว์นาฬิกากับรถหรูขับรถไปมองนาฬิกาทั้งที่มันก็เรือนเดิมกับการมองดูเวลาถูกป่ะแล้วแบบทัศนคติมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะ
เออใช่ เออ เออจริง
หลงระเริงมากเลยอะ
เพราะฉะนั้นน่ะน้องเด็กๆ Academy เขาจะมีกฎไว้เลยค่ะน่าจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเคยอ่านเจอเขาจะมีแบบเรื่องของฐานเงินเดือนไม่สูงเกินแล้วก็จะไม่ให้ใช้ชีวิตแบบ luxu เป็นแบบใส่นาฬิกาแพงใส่อะไรมาในแบบในค่ายต้องเป็นเด็กเป็นแบบ แบบพยายามให้ไม่เหลิงอ่ะ
ซึ่งของแมนยูนี่ตรงข้ามเลยนะโอ้การ์นาโชนี่ก็แบบโหแบรนด์เนมเลยนะ
จริงเหรอ ไม่แต่เขาเป็นนักเตะอาชีพแล้วไงพวกนี้เขา Academy ขึ้นมา
เข้าใจแต่ก็ขึ้นมาไงเพิ่งขึ้นมา
โอเคเข้าใจได้
ก็เหลือแต่เจ้าคอบี้เมนูอย่างเดียว
เออนะ